เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงของอดีต ปัจจุบัน อนาคต ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีใบแรกในส่วนของอดีตของคุณคือ The Moon Queen of Pentacles King of Pentacles ห้าเหรียญ แล้วก็ต่อมาด้วย เจ็ด เหรียญนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ The Moon ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกนั้น เวลาที่มีความรัก หรือเวลาที่รักหรือชอบใครคบหาดูใจกับใครก็ตาม คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง และก็ค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับความรักพอสมควรนะคะ นี่คือเป็นแบบไลฟ์สไตล์ของชาวราศีพิจิกเลย ทุกครั้งที่มีความรักเลยก็ว่าได้ แต่ว่าทั้งๆที่คุณเป็นคนที่แบบ ทุ่มเท ทั้งๆที่เป็นคนที่รักแล้วก็ค่อนข้างซีเรียส แต่ก็ไม่วายที่จะอาภัพในเรื่องของความรักนะ คุณรู้สึกหรือเปล่า คุณสังเกตไหมว่าคุณนะชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่บางทีอาจจะไม่สมหวังอกหักบ่อยบ้างแหละนะคะ เสียใจบ่อยบ้างแหละนะคะ บางคนนะเสียใจมากๆ ดีฟมากๆเนี่ยอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของโรคซึมเศร้าหรือโรคแพนิคนะคะ โรคไบโพล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับไพ่ The Moon แล้วก็มีความรักแบบอาจจะเปิดเผยไม่ได้ เป็นคนในความลับ หรือเขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือคุณมีเจ้าของอยู่แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วก็มาคบกันเป็นคนในความลับอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาคือไพ่ Queen of Pentacles ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีพิจิกอาจารย์รู้สึกว่าคุณชอบความสวยความงาม แล้วก็ชอบความแบบ ดูดีดูมีคุณภาพนะคะถึงแม้ว่ามันจะราคาสูงหน่อยนะพูดง่ายๆคือเป็นคนที่มีรสนิยมดีมากๆในระดับหนึ่งเลยนะแล้วในเรื่องของการเก็บเงินบริหารจัดการเงินจัดแจงเงินเนี่ยผู้หญิงชาวราศีพิจิกพยายามที่จะคิดหน้าคิดหลังแล้วก็พยายามที่จะให้เงินนั้นมันงอกเงยมากที่สุดนะคะเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะแล้วในเรื่องความรักอาจารย์ก็คิดว่าอีกมุมหนึ่งคุณคิดว่าความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้แล้วในยุคสมัยนี้มันต้องมีในเรื่องของอทั้งมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักนะคะมันต้องไปด้วยกันนะต่อมาผู้ชายชาวราศีพิจิกไพ่ใบนี้ บอกให้รู้ว่าการที่คุณเคยคบหาดูใจกับผู้หญิงที่เธอค่อนข้างที่บางทีอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะที่สูงกว่าคุณหรือดีกว่าคุณหรือแม้กระทั่งเธอมีฐานะทางการเงินที่ดีกว่าคุณด้วยซ้ำไปนะคะนี่ก็เคยผ่านมาแล้วหรือเคยคบหาดูใจกับ ลักษณะผู้หญิงที่อาจารย์กล่าวมาแล้วก็ได้นะแล้วเธออาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือเธออาจจะเป็น ทำงานธนาคารสินเชื่อหรือเป็น เจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์หรือ ที่ดินอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ King of Pentacles ผู้ชายชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์รู้สึกว่าถ้าใครมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าจะเป็นในเรื่องของซื้อขายที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ไว้เก็งกำไรหรือเกี่ยวกับในหุ้นอะไรเงี้ยผู้ชายชาวราศีพิจิกจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการลงทุนแล้วก็บริหารจัดการเงินมากที่สุดเลยนะคือจริงๆแล้วความรักไม่ใช่เรื่องอันดับหนึ่งของคุณนะความรักเนี่ยรองลงมาเลยนะแต่อันดับหนึ่งนะคุณจะต้องสร้างฐานะให้กับตัวเองก่อนจะต้องมีเงินในระดับหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอมีเงินปุ๊บมีฐานะปุ๊บเนี่ยสามารถ support แล้วก็ดูแลคนที่คุณรักได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็ถือว่าอีกเป็นอีก step หนึ่งก็แล้วกันแต่ว่าในเรื่องการเงินบริหารจัดการเงินต้องมาที่หนึ่งนะ ต่อมาคือถ้าเป็นประมาณว่าผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะคะที่มีการคบหาดูใจในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณเคยคบหาดูใจกับผู้ชายที่แบบฐานะทางการเงินดีหรือฐานะทางการเงินเขานะคะ ดีกว่าคุณหรือสูงกว่าคุณเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือเขาทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินอะไรอย่างเงี้ยหรือเกี่ยวกับหุ้นนะคะ เกี่ยวกับอะไรล่ะสินเชื่อการเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ได้เช่นเดียวกันนะเขาสามารถ support คุณได้นะคะถ้าเขามีกำลังมากพอนะคะคืออาจจะเป็นคนที่สปอร์ตใจดีเลยแหละสำหรับคนนี้ ต่อมาเป็นไพ่ห้าเหรียญในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกไพ่ใบนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าถ้าคุณค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยหรือไม่ระมัดระวังในเรื่องของการเงินคุณจะประสบปัญหาในเรื่องของการเงินจนถึงปัจจุบันนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วก็ตามนะคะแล้วบางคนบางคนเข้ามาคบหาดูใจกับคุณเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างแค่นั้นเองเขาไม่ได้หวังที่จะแบบรักคุณอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเข้ามาด้วยผลประโยชน์อื่นแอบแฝงไงอันนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะบางคนเนี่ย ถึงกับขั้นแบบล้มละลายถึงกับแบบสิ้นเนื้อประดานตัวหรือว่าแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะพอคุณหมดผลประโยชน์ปุ๊บเขาก็เลิกคบหายออกไปจากชีวิตคุณเลยก็ว่าได้นะอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียนให้กับชาวราศีพิจิกก็แล้วกันนะคะยังไงถ้า แบบถ้าไม่อยากเป็นไพ่ยากจนอันนี้ไพ่ยากจนนะในทางไพ่ยิปซีเขาเรียกว่าเป็นไพ่ยากจนไพ่ล้มละลายไพ่อะไรอะที่มันใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไม่ระมัดระวังอะไพ่ใบนี้เลยนะต่อมาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้น ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการ เก็บความรู้สึกนะคะในเรื่องของบางทีคุณจะรักใครสักคนหนึ่งหรือว่าจะไปสารภาพหรือว่าจะไปจีบใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะคิดอยู่นะนะคะไม่ใช่ไม่คิดเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเวลาที่คุณรักใครสักคนหนึ่งไปแล้วรักก็คือรักจริงๆเป็นคนที่รักแรงแล้วก็เกลียดแรงไงนะคะจึงค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะแต่อาจารย์รู้สึกว่าถ้าเป็นในเรื่องของการเงินทั้งๆที่คลิปนี้เราอ่านในเรื่องของความรักก็ตามในเรื่องของการเงินคุณค่อนข้างที่จะอยากเห็นเงินมันงอกเงยสักตรงไหนที่ไหนที่หนึ่งอะสมมุติว่านะคะเป็นการยกตัวอย่างก็แล้วกันสมมุติว่าไปซื้อที่ดินไว้อะไรเงี้ยพอบางทีห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยมันอาจจะมีกำไรมากยิ่งขึ้นหรือมันจะมีค่าเท่าตัวของที่ดินที่เราซื้อมาจากห้าปีสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นการลงทุนระยะยาวของชาวราศีพิจิกที่หลายคนคิดแบบนี้ถ้าบางคนมีกำลังเงินกำลังทรัพย์ก็จะทำในรูปแบบนี้มีหลายคนนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะคะธาตุดินนี่เยอะมากอ่ะบอกเลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ธาตุดินทั้งนั้นเลย ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาว ราศี พิจิกนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ สำหรับไพ่ใบแรกนะ คือไพ่แปดไม้ไพ่เดทไพ่ประจำราศีตัวเองด้วยนะเนี่ย Knight of Swords แล้วก็ The Star สุดท้ายคือ Page of Cup มาดูกันที่ไพ่ แปดไม้กันเลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะบางทีคุณเป็นคนที่บริหารจัดการเวลานั่นนี่ได้ค่อนข้างเยอะบางทีชาวราศีพิจิกทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้เยอะได้พร้อมๆกันทั้งๆที่บางทีราศีอื่นๆนะอาจจะทำไม่ได้แบบว่าต้องโฟกัสอย่างเดียวต้องทำอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีความสามารถพิเศษสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยเป็นการแยกสมองได้เป็นอย่างดีในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันมีเรื่องพลิกผันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักนะอ่าไม่ค่อยที่จะแน่นอนเท่าไหร่อย่างที่อาจารย์บอกไปช่วงต้นนะอาจจะเป็นคนที่อาจจะอาภัพในเรื่องความรักบ้างนะบางทีอาจจะทุ่มเทแต่ทุ่มเทไปผิดคนผิดที่ผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูด้วยนะคะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันนะคะค่อนข้างเยอะในเรื่องของความรักในช่วงปัจจุบันด้วยต่อมาเป็นไพ่เดทเป็นไพ่ประจำราศีชาวราศีพิจิกนะ ก็คุณอาจจะเคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกด้วยกันเองก็ได้นะคะคือไพ่ใบนี้จริงๆแล้วมันเป็นไพ่ที่แบบเป็นการจบจากสิ่งเก่าเพื่อที่จะไปเริ่มกับสิ่งใหม่นะบางคนอาจจะตกใจไม่ต้องตกใจไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีบางคนอาจจะมีการเลิกลากันบ้างแต่ว่ามันเป็นการเลิกลาจากการที่แบบสิ่งเก่าๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเริ่มต้นกับคนใหม่กับสิ่งใหม่สถานที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าทุกครั้งที่คุณมีความรักนะชาวราศีพิจิกจะเป็นคนที่รักแรงแล้วก็เกลียดแรงมากนะคะถึงแม้จะ move on ไปได้ถึงแม้ตัวเองนะจะมีแฟนใหม่ถึงแม้เขาจะมีแฟนใหม่ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่มันความรู้สึกเวลาเจอกันปุ๊บมันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนะความรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกแค้นความรู้สึกที่ทั้งรักทั้งแค้นอะไรเงี้ยมันก็ยังกลับมาเหมือนเดิมนะเป็นคนที่ความรักฝังใจนะชาวราศีพิจิกนะไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีกี่เดือน กี่สิบปีก็ตามมันฝังใจมันต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเรื่องความรักที่ฝังใจชาวราศีพิจิกแหละนะ ต่อมาเป็นไพ่อัศวินถือดาบสำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนั้นคุณเป็นคนที่จะต้องแบบต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอยู่แล้วนะคะถือว่า ไม่ค่อยแบบราบรื่นไม่ค่อยที่จะสบายเท่าไหร่นะในช่วงนี้คุณจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานนะคะหรือว่าจะไปสอบแข่งขันก็มีคู่แข่งเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักถ้าจะไปจีบใครก็มีคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ เป็นการยกตัวอย่างนะคะจากตัวไพ่ใบนี้ด้วยนะแล้วมีบางทีอาจจะมีเรื่องของแฟนเก่าคนรักเก่าที่แบบบางทีเขาอาจจะติดต่อกลับมาหาคุณแบบกระทันหันโดยที่คุณแบบคุณไม่ได้คาดหวังมาก่อนว่าเขานั้นจะติดต่อมาหาคุณหรือเขาจะทักมาหาคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้นะ ร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ต่อมา ไพ่ The Star ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นเหมือนเป็นแสงสว่างเหมือนเป็นดวงดาวนะคะเหมือนมีความหวังชาวราศีพิจิกนั้นเริ่มที่จะมีความหวังมากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงปัจจุบันจากแต่ก่อนอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนอาจจะมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะไรเงี้ยในช่วงนี้นะไพ่ The Star บอกให้รู้ว่าคุณเริ่มที่จะมีความหวังบางคนถ้าจะไปสอบหรือจะไปสอบแข่งขันอะไรก็ตามเริ่มที่จะมีความหวังนะคะเริ่มที่จะรู้สึกว่าตัวเองนั้น มีความมั่นใจมากพอตัวเองฝึกฝนมากพอตัวเองดีแล้วเก่งแล้วอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคุณใกล้จะถึงฝั่งฝันที่คุณตั้งใจ แล้วนะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะแล้วในเรื่องของเอ่อความสุข ชาวราศีพิจิกคุณรู้ไหมความสุขนะมันอยู่รอบๆตัวคุณนะบางทีคุณอาจจะไม่มองภายนอกความสุขจากแฟนความสุขจากพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยมันไกลเกินไปความสุขอยู่ที่ตัวคุณนะคะความสุขคุณสามารถความสามารถสร้างความสุขด้วยตัวของคุณเองนะคะบางทีคุณอาจจะคิดว่าการให้ มันเป็นสิ่งที่แบบ บางทีเราไม่รู้จะให้กับใครให้แบบน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานให้กับน้ำใจกับพี่น้องกับพ่อแม่ของเราก็ได้เราทำเพื่อคนอื่นนะคะเราแค่นี้เราก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองแล้วนะคุณลองทำดูนะคะนะบางทีคุณอาจจะทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วนะคะหรือ อ่าทำผิดที่ผิดเวลาอะไรเงี้ยคุณถึงเวลาที่จะต้องทำเพื่อตัวเองบ้างนะคะแล้วก็อาจจะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้คนรอบข้างได้มีความสุขแล้วก็คุณน่ะมีความสุขไปด้วยก็ได้นะคะต่อมาเป็นไพ่ Page of Cups สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าชาวราศีพิจิกคนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในช่วงนี้ถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณนะอาจารย์บอกเลยเขามีความรักความหวังดีเขาอยากจะ entertain คุณเขาอยากจะที่จะให้คุณมีเสียงหัวเราะอยากที่จะให้คุณมีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้นนี่ค่ะนี่คือสิ่งที่แบบ คนที่อายุน้อยของกว่าชาวราศีพิจิกนั้นอยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณนะคะหรือบางทีอาจารย์คิดว่าถ้าชาวราศีพิจิกนะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งจะชอบคนแบบอายุน้อยกว่าตัวเองนะนะคะร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะเพราะว่า คนที่อายุน้อยกว่าเราบางทีเขามี energy มากกว่าเขาทำให้เราแบบ entertain ทำให้เรามีความสุขหรือมองโลกที่แตกต่างมุมมองไปจากเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือคนที่อายุมากกว่าเราอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะ โอเคในช่วงปัจจุบันชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไม้นะก็คือธาตุไฟ นะคะราศีพิจิกด้วยกันเองนะคะราศีธาตุลมราศีกุมและก็ราศีธาตุน้ำค่ะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ของชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ สำหรับไพ่ใบแรก ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงของชาวราศีพิจิกคือไพ่แปดเหรียญ แปดไม้ขึ้นอีกแล้วนะ King of Swords อัศวินถือถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วยสิบเหรียญนะคะถือว่ามีเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกแล้วนะคะสำหรับไพ่แปดเหรียญอาจารย์บอกเลยความขยันขันแข็งบางทีถ้าชาวราศีพิจิกขี้เกียจเนี่ยก็คือขี้เกียจไปเลยถ้าขยันเนี่ยนะคะก็ขยันไปเลยอันนี้คือความแบบอาจจะไม่ balance นิดนึงนะคะในเรื่องของบางทีก็ขี้เกียจขี้เกียจเลยแล้วก็ถ้าขยันก็ขยันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวส่วนใหญ่แล้วคุณอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตนเองอยากเป็นเจ้านายตัวเองไม่อยากที่จะเป็นลูกน้องใครจริงไม่จริงคอมเมนต์มาบอกอาจารย์ได้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะสำหรับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรืออะไรก็ตามคุณอยากจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งแล้วก็พอมีเพียงพอแล้วคุณก็สามารถที่จะไปสร้างธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวของคุณเองนะคะส่วนใหญ่งานคุณจะเน้นในงานที่ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักงานฝีมือที่จะต้องใช้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะ คุณมีพรสวรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งใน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 ชีวิตของคุณน่ะนะคะไปค้นหาดูนะคะแล้วใช้สิ่งสิ่งนั้นนะคะ เป็นการแบบ ไปทำงานนะคะทำทำสิ่งที่ตัวเองรักให้เป็นงานให้เป็นเงินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคำแนะนำนะ ต่อมาเป็นไพ่แปดไม้ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าในเรื่องของความพลิกผันในเรื่องของความรักบางทีอาจจะไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยนิ่งนะในช่วงนี้นะคะถ้าใครคบหาดูใจกับใครก็ตามนะบางทีอาจจะงอนกันแล้วกลับมาคืนดีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันพลิกผันตลอดนะเอาเอาเอาแน่เอานอนไม่ได้ในช่วงนี้คุณก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะบางทีนะคะ คบกันอยู่ดีๆแต่บางทีมันอาจจะมีเรื่องให้คุณแบบ มันพลิกผันน่ะจากหน้ามือเป็นหลังมืออันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะคะบางทีมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น นะยกตัวอย่างเช่นบางทีเขาอาจจะมาหาคุณโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าอะไรเงี้ยมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณแบบรักเดียวใจเดียวไม่มีใครเข้ามาหาแล้วมันก็คงไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์หรอกใช่ไหม นะคะโอเคต่อมานะคะ King of Swords ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีพิจิกอาจารย์อยากจะบอกว่าคุณมีโอกาสนะคะหรือกำลังจะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็ซีเรียสในการทำงานแล้วก็ในเรื่องความรักคือพูดง่ายๆเขาเป็นคนที่ซีเรียสในการใช้ชีวิตอยู่พอสมควรนั่นเอง แล้วก็บางทีเขาชอบที่จะตัดสินใจชอบที่จะควบคุม นะแล้วก็เป็นคนที่แบบพูดตรงมากๆปากกับใจตรงกัน แล้วอาจารย์คิดว่าอย่างหนึ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับเขานะ คือเขาควรที่จะเป็นคนที่คิดก่อนพูดบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่พูดตรงเกินไปอะไรเงี้ยอาจจะกระทบกระเทือนสภาพจิตใจของชาวราศีพิจิกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้เป็นผู้ชายที่โรแมนติกอะไรมากมายแต่เขาเป็นคนที่รักจริงที่ดูจากการกระทำของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะไปหวังพูดคำหวานอ่อนโยนคะขากับคุณอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะยากนะคะนะพูดง่ายๆเป็นผู้ชายแข็งๆทื่อๆอะนะ อ่าต่อมาผู้ชายชาวราศีพิจิกไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่า ใน การกระทำหรือบุคลิกของคุณในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่โรแมนติกนะคะเป็นผู้ชายที่แบบตรงๆคิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นบางทีก็ค่อนข้างที่จะผงผางนิดนึงนะคะบางทีก็อาจจะมีเรื่องให้คุณตัดสินใจแต่คุณห้ามไปตัดสินใจเรื่องอะไรก็ตามแทนคนที่คุณรักมันอาจจะทำแบบ ทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนได้นะอันนี้อาจารย์บอกเลยนะคะตัดสินใจเรื่องของตัวเอง ก็พอแล้วไม่ต้องไปตัดสินใจแทนเขาหรือคนที่คุณรักนะคะนะเพราะว่าบุคลิกของคุณมันก็แข็งๆมากพออยู่แล้วในช่วงนี้นะอาจารย์อยากจะเสริมในเรื่องของความโรแมนติกนิดนึงความอ่อนโยนนะคะกับคนรัก นิดนึงแล้วก็คิดก่อนที่จะพูดด้วยช่วงนี้นะบุคลิกของคุณค่อนข้างแข็งนะช่วงนี้ผู้ชายชาวราศีพิจิกต่อมาเป็นไพ่ Knight of Cup ใบนี้ความรักความสัมพันธ์บางทีชาวราศีพิจิกคนโสดนะโสดมาได้สักพักหรือโสดมานานแล้วอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเจอคนที่คุณรัก คนที่เป็นเนื้อคู่กันหรืออะไรเงี้ยมีโอกาสนะแต่คุณต้องได้จากการเดินทาง บางทีนะยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเดินทางไปเที่ยวเดินทางออกนอกพื้นที่ไปลงพื้นที่ไปทำงานหรือไปอะไรก็ตามที่มีการเดินทางเกิดขึ้นความรักเกิดจากการเดินทางคุณไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปเจอกันในที่ท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากๆนะคะถ้าคุณจะมัวแต่ทำงานแล้วก็กลับบ้านทำกลับบ้านแล้วก็ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออะไรเงี้ยอยู่กับแวดวงสังคมเพื่อนกลุ่มเดิมๆอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เจอกับเนื้อคู่คนนี้ไงเนื้อคู่คนนี้เกิดจากการเดินทางแล้วไปเจอกันนั่นเองนะคะ ต่อมา เป็นไพ่สิบเหรียญถือว่าเป็นไพ่ที่น่าสนใจนะชาวราศีพิจิกถ้าใครมีที่ดินหรือทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์อยู่ในช่วงนี้นะคะคุณรู้สึกว่ามัน มันมีการเพิ่มมูลค่าเกิดขึ้นในที่ดินสมมุติว่าคุณซื้อมาแบบ สักสองปีที่แล้วอะไรเงี้ยราคาที่ดินนั้นมันเพิ่มขึ้นนะณตอนนี้อะไรเงี้ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าเออ การลงทุนในที่ดินอสังหาริมทรัพย์มันค่อนข้างที่จะทำให้เงินคุณมันงอกเงยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งชาวราศีพิจิกนะคะมีโอกาสที่จะได้รับมรดกในรูปแบบของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์จากญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันบางทีคุณมีนะ แต่ว่าบางที พ่อแม่ญาติพี่น้องคุณไม่ได้บอกว่าคุณมีที่ดินนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณมีมรดกที่ดินนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีคุณก็เกิดไปน้อยใจน้อยอกน้อยใจไปก่อนขอให้ฟังก่อนคุณมีที่ดินแล้วคุณมีมรดกอย่างแน่นอนนะ บอกไว้เลยสำหรับไพ่ใบนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะเสริมนิดนึงนะคะมีโอกาสว่า ผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอยากที่จะรู้จักว่าตอนนี้เราคบหาดูใจกับใครอยู่นะคะถ้าเรามีแฟนเขาก็อยากที่จะให้เราพาแฟนหรือคนรักนั้นมาทำความรู้จักกับคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโมเมนต์ประมาณนี้ด้วยนะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราคมส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะคะราศีธาตุไฟราศีธาตุลมและราศีธาตุน้ำค่ะ ต่อมาเราขอสรุปไพ่นะให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ สรุปไพ่สามใบนะ Page of Swords สิบดาบแล้วก็ต่อมาด้วยเจ็ด เหรียญนั่นเองนะสำหรับ ไพ่เด็กถือดาบใบนี้นะค่อนข้างชัดเจนในความสัมพันธ์ที่บางคนนะที่มีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้เขาเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงบางทีก็อาจจะมีความเอาแต่ใจตัวเองด้วย นะแล้วก็มีจุดยืนในตัวเองแบบมั่นคงมากๆบางทีคุณอาจจะไปเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากด้วยซ้ำไป นะคือพูดง่ายๆเขามั่นใจในตัวเองมั่นใจในสิ่งที่เขาทำมาว่ามันถูกแล้วว่ามันดีแล้วว่าไม่มีใครที่จะมาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำของเขาได้อะไรประมาณนั้นแล้วถ้าใครมีบุตรบริวารลูกหลานของชาวราศีพิจิกช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างดื้อเลยแหละนะเป็นเด็กดื้อและเป็นเด็กที่ เอ่อเอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะยังไงก็ค่อยๆดูค่อยๆสอนเข้าไปก็แล้วกันนะคะอย่าใช้ความรุนแรงหรืออย่าใช้คำพูดที่แบบบางทีเขาอาจจะจำฝังใจได้นะจากคำพูดนี่แหละเหมือนดาบทิ่มแทงใจแล้วก็มันอาจจะเป็นปมในชีวิตของเขาไปจนถึงแบบ โตเป็นผู้ใหญ่เลยอะไรเงี้ยต้องระวัดระมัดระวังด้วยนะต่อมาเป็นไพ่สิบดาบ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าในความรักความสัมพันธ์ถ้าชาวราศีพิจิกนะคะที่คบหาดูใจกับใครอยู่ในช่วงนี้หรือกำลังจะคบหาดูใจกับใครขอให้คุณดูดีๆนะคะความไว้ใจเชื่อใจการรักใครก็ขอให้รักให้ถูกที่ถูกเวลาถูกคนด้วยนะเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะโดนหักหลังโดนหักอกโดนโกงโดนทรยศความรักหรืออะไรก็ตามนะที่มันเศร้าเสียใจเพราะว่ามันไพ่สิบดาบเหมือนคนที่แบบดาบทิ่มแทงเต็มหลังเลยมันมีความรู้สึกแบบเจ็บปวดรวดร้าวพอสมควรนะสำหรับไพ่ใบนี้นะนี่คือเป็นการเตือนจากอาจารย์เลยก็แล้วกันแล้วเสริมอีกเรื่องนึงนะคะในเรื่องของชาวราศีพิจิกใครที่อยากจะลงทุนหรือทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ขอให้เลื่อนการลงทุนไปก่อนเพราะว่าคุณได้ก็ไม่คุ้มเสียมีโอกาสที่จะโดนโกงโดนทรยศหักหลังเนี่ยเยอะมากๆนะถือว่าเตือนก็แล้วกัน ต่อมาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่ใบนี้นะคะบางทีถ้าคุณเจอคนที่ เขารักคุณเจอคนที่เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณจริงๆคุณพร้อมที่จะรักคุณพร้อมที่จะมอบความรักความรู้สึกดีๆนั้นให้กับคนนั้นเหมือนกันนะคือจริงๆชาวราศีพิจิกตอนนี้นะคะมีความรักมี inspiration ที่ดีเกี่ยวกับความรักมากๆนะคะเป็นคนที่ไม่สิ้นศรัทธาในเรื่องของความรักเลยนะถึงแม้ว่าจะเจ็บมากี่ครั้งกี่ครั้งกี่หนก็ตามนะแต่ถ้าเจอกับคนที่จริงใจคนที่แบบทำให้คุณเปลี่ยนความคิดทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีขึ้นคุณพร้อมที่จะมอบความรักเนี่ยให้กับเขาไปเลยนี่คือแบบ จากใจชาวราศีพิจิกนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีพิจิกไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ